สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นบอร์ดเกมที่ชื่อว่ารู้ก่อนทำก่อนรวยกว่า เป้าหมายในการเล่นเกมนี้ก็คือ ทุกคนจะต้องบริหารจัดการเงินของตัวเอง ทั้งการออมแล้วก็การลงทุนในแต่ละช่วงวัย ตั้งแต่วัยเด็กวัยทำงานไปจนถึงวัยเกษียณ โดยในวัยทำงานแต่ละคนจะได้เลือกอาชีพของตัวเอง ซึ่งแต่ละอาชีพจะมีจำนวนเงินเป้าหมายที่ผู้เล่นต้องทำให้สำเร็จแตกต่างกัน ใครทำได้ตามเป้าหมายตอนจบเกมก็เป็นผู้ชนะไปเลย โดยระหว่างทางจะมีสถานการณ์ทางการเงินต่างๆในทุกช่วงวัยที่ทำให้เส้นทางการบริหารเงินนั้นท้าทายมากขึ้น เกมนี้เล่นได้สูงสุดที่ เจ็ด คน แต่จะต้องมี หนึ่ง คนที่เป็นนายธนาคารทำหน้าที่คิดเงินแล้วก็จ่ายเงินให้กับผู้เล่น รวมถึงเปิดการ์ดอีเวนต์ต่างๆด้วย การ set up บอร์ดเกมเราก็จะวางตามนี้เลยนะครับ จะมีกระดานสำหรับเดินเกม กระดานประกาศข่าว ใบรายละเอียดแผนประกัน การ์ดประกัน การ์ดเงินเฟ้อ การ์ดได้หรือเสีย การ์ดลงทุนสำหรับธนาคารแล้วก็ผู้เล่น การ์ด Hot New โทเค็นลงทุน ใบบันทึกรายรับรายจ่ายสำหรับผู้เล่น ลูกเต๋า ตัวเดิน แล้วก็ธนบัตร แล้วเราก็จะวางการ์ดสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆ อย่าลืมสับการ์ดด้วยนะครับ พอเราจัดกระดานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนที่เป็นนายธนาคารจะแจกใบบันทึกรายรับรายจ่ายให้กับผู้เล่น พร้อมกับเงิน หนึ่งแสน บาท ผู้เล่นก็จะต้องเริ่มจดใบบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วว่ามีเงิน หนึ่งแสน บาท จากนั้นคนที่เป็นนายธนาคารจะถามกับผู้เล่นว่าอยากซื้อประกันไหม ซึ่งประกันจะมีอยู่สองประเภท ก็คือประกันอุบัติเหตุแล้วก็ประกันสุขภาพ ซึ่งจะมีขนาดการคุ้มครองที่แตกต่างกันแล้วแต่ผู้เล่นเลือก ประกันอุบัติเหตุจะมีสองขนาดก็คือขนาด S ผลประโยชน์ที่ได้รับก็คือส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาพยาบาลที่เกิดจากอุบัติเหตุ ขนาด เอ็กซ์ แอล จะได้รับการยกเว้นค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ส่วนประกันสุขภาพนั้นก็สามารถเลือกได้สองแบบเช่นเดียวกัน ก็คือแบบ B ได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาพยาบาลเมื่อต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล แบบ A ได้รับการยกเว้นค่ารักษาตัวในโรงพยาบาลทั้งหมด แต่ถ้าผู้เล่นคิดว่ายังไม่ซื้อตอนเริ่มเกมก็สามารถไปซื้อในรอบอื่นที่เป็นรอบของตัวเองก่อนที่เราจะทอยลูกเต๋าก็ได้ โดยประกันนี้จะซื้อครั้งเดียวตอนเริ่มเกมแล้วก็คุ้มครองผู้เล่นจนจบเกมนั่นเองครับผม ในการเล่นแต่ละตาผู้เล่นจะทำการทอยลูกเต๋าแล้วก็เดินไปตามช่องเรื่อยๆตามเลขของลูกเต๋าที่ทอยได้ สมมุติว่าผมทอยได้สี่ ผมก็จะเดินตามช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตกช่องไหนก็ทำตามสัญลักษณ์ของช่องนั้น โดยจะมีได้หรือเสียลงทุนแล้วก็ Hot New เช่นอันนี้เราตกช่องที่มีสัญลักษณ์ของการ์ดได้หรือเสีย เราก็ต้องเปิดการ์ดขึ้นมาหนึ่งการ์ดและทำตามคำสั่งของการ์ด เมื่อได้รับเงินหรือเสียเงินก็อย่าลืมบันทึกลงในใบบันทึกรายรับรายจ่าย โดยสัญลักษณ์ได้หรือเสียจะมีตั้งแต่วัยเรียนไปจนถึงวัยเกษียณนั่นเองครับผม ผู้เล่นคนไหนที่เดินมาถึงจุดทางแยกของชีวิตก็จะต้องเลือกว่าจะเรียนต่อหรือทำงาน โดยจะมีการเลือกอาชีพให้ผู้เล่นเลือกแบ่งเป็นสามกองได้แก่กองแรกการเลือกอาชีพเรียนต่อ เป็นอาชีพที่อาศัยการเรียนต่อขั้นสูงหรือว่ามีวุฒิเพื่อให้มีทักษะมากขึ้น เงินเดือนก็จะสูงขึ้นตามด้วย กองที่สองการเลือกอาชีพเรียนต่อหรือทำงาน เป็นอาชีพที่สามารถทำได้ทั้งคนที่ทำงานหรือว่าเรียนต่อ เพราะเป็นอาชีพที่อาศัยความสามารถและก็ความถนัดส่วนตัวเป็นหลัก กองที่สามการเลือกอาชีพทำงาน เป็นอาชีพที่ใช้ความรู้ขั้นพื้นฐานในการประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ โดยไม่ต้องเรียนต่อไม่ต้องมีวุฒิ เราเริ่มทำงานได้เลย หากผู้เล่นเลือกเรียนต่อในธนาคารจะหยิบการ์ดเรียนต่อและเรียนต่อหรือทำงานให้ผู้เล่นเลือก แต่ถ้าผู้เล่นต้องการเลือกทำงานเลยให้นายธนาคารหยิบการ์ดสองกองนี้ให้ผู้เล่นเลือก คือการ์ดทำงานแล้วก็การ์ดเรียนต่อหรือทำงาน ผู้เล่นที่เลือกอาชีพได้แล้วให้ดูจำนวนเงินเป้าหมายที่เราต้องมีเมื่อจบเกม เช่นผมเลือกเจ้าหน้าที่ ไอ ที เราก็จะมาดูจำนวนเงินนะครับว่าต้องมีเมื่อจบเกมเท่าไหร่ ของผมต้องมี หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ถึงจะทำเงินได้ตามเป้าหมายเมื่อจบเกมนั่นเองครับผม ทีนี้ในการ์ดอาชีพของเราเราก็จะเห็นเงินเดือนของตัวเองนะครับ ซึ่งเราจะได้รับเงินเดือนก็ต่อเมื่อเราผ่านหรือว่าตกจุดที่ได้รับเงินเดือนสีเขียวอันนี้นะครับ และจะต้องเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับธนาคารทุกครั้งที่ได้รับเงินเดือน ส่วนผู้เล่นที่เลือกเรียนต่อจะต้องเสียค่าเทอม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และจะได้รับเงินเดือนก็ต่อเมื่อเรียนจบตรงจุดสีเขียว จุดต่อมาสีน้ำเงินน้ำเงินก็คือช่องลงทุนนะครับ หากตกช่องนี้ผู้เล่นสามารถเลือกที่จะลงทุนหรือจะไม่ลงทุนก็ได้ หากต้องการลงทุนให้แจ้งกับนายธนาคาร โดยการลงทุนจะแบ่งเป็นการ์ดตามความเสี่ยง ได้แก่การ์ดลงทุนความเสี่ยงต่ำ การ์ดลงทุนความเสี่ยงปานกลาง การ์ดลงทุนความเสี่ยงสูง เดี๋ยวเราจะแนะนำทีละตัวนะครับ การลงทุนในความเสี่ยงต่ำ คือการลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นซื้อสลากออมทรัพย์ การฝากเงินในบัญชีเงินฝาก ถ้าจะลงทุนความเสี่ยงต่ำต้องทำยังไง สมมุติผมเลือกฝากประจำ เราจะหยิบการ์ดนี้มาวาง และจ่ายเงินตามราคาบนการ์ด และเอาโทเค็นมาวางลงในรอบระยะเวลาการฝากช่องแรก เมื่อถึงรอบถัดไปของตัวเอง ถ้าเราต้องการฝากให้แจ้งนายธนาคารและจ่ายเงิน จากนั้นให้เลื่อนโทเค็น ถ้ารอบถัดไปฝากต่อก็ทำแบบนี้อีก จ่ายเงินเลื่อนโทเค็น พอฝากจนครบแล้ว ถ้าเราต้องการขายก็แจ้งกับนายธนาคาร ก็จะได้เงินตามเลขสีฟ้า แต่ถ้าผู้เล่นขายก่อนครบรอบก็จะได้เงินตามตัวเลขสีแดง โดยการขายจะต้องแจ้งในรอบของตัวเองเท่านั้น และจะต้องแจ้งขายก่อนที่จะทอยลูกเต๋า อันต่อไปการลงทุนความเสี่ยงปานกลาง คือการลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความเสี่ยงอยู่ในระดับปานกลาง ได้แก่กองทุนต่างๆ การลงทุนความเสี่ยงปานกลางจะแตกต่างจากการ์ดอันอื่นตรงที่จะมีการ์ดสำหรับธนาคารด้วย ซ้ายสำหรับผู้เล่น และขวาสำหรับธนาคาร ที่ใช้ในการสุ่มเมื่อผู้เล่นต้องการขายการลงทุนความเสี่ยงปานกลาง จะลงทุนความเสี่ยงปานกลางทำยังไง สมมุติผมเลือกซื้อกองทุนบาลานซ์สามรอบ ราคาหน่วยละสิบบาท ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะซื้อหน่วยที่เท่าไหร่ สมมุติว่าผมซื้อสัก หกพัน หน่วย ผมก็จะจ่ายเงินให้กับนายธนาคารไป แล้วก็นำโทเค็นสองอันมาวางในช่องลงทุนที่ซื้อหนึ่งอัน แล้วก็วางตรงช่องซื้อกองทุนครั้งแรก พอถึงรอบเดินถัดไป ก่อนที่เราจะทอยลูกเต๋า เราก็จะเลื่อนโทเค็นนี้ไปหนึ่งช่อง พอถึงรอบถัดไปอีก เราก็จะเลื่อนไปอีก จนครบสามรอบ พอเราตกช่องลงทุน เราก็แจ้งนายธนาคารว่าเราอยากขายกองทุนแล้ว จากนั้นให้นายธนาคารหยิบการ์ดลงทุนความเสี่ยงปานกลางสำหรับธนาคาร เฉพาะในกองทุนบาลานซ์สามรอบมาให้ผู้เล่นสุ่มเลือก ผู้เล่นจะดูราคาและหน่วยลงทุนตามรอบที่ถือ เช่นอันนี้ผมฝากมาสามรอบ ผมก็จะดูรอบที่สาม เราซื้อไว้ที่ หกพัน หน่วย เราจะได้เงินประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาท ได้ผลตอบแทนลดลง เพราะว่าราคาลดลงจาก สิบ บาทเหลือ เก้า บาท ตัวเลขจะเป็นสีแดง แต่ถ้าผมขายกองทุนรอบที่สอง ผมจะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้น เพราะว่าราคาหน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า บาท ผมจะได้เงิน เก้าหมื่น บาทนั่นเองครับผม ต่อไปการลงทุนความเสี่ยงสูง คือการลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความเสี่ยงอยู่ในระดับสูง เช่นทองคำ หุ้น สกุลเงินดิจิตอล ผู้เล่นจะต้องมาดูราคาก่อนตัดสินใจลงทุนที่กระดานประกาศข่าว ในนี้จะบอกราคาหุ้นบริษัท ราคาสกุลเงินดิจิตอล ราคาทองคำ สมมุติผมต้องการซื้อทองคำและก็หุ้นบริษัท ผมก็จะแจ้งกับนายธนาคาร และจ่ายเงินพร้อมกับเอาโทเค็นมาวางตามจำนวนที่เราซื้อไว้ อันนี้เราจะไม่ต้องเลื่อนโทเค็นนะครับ เราจะวางไว้เฉยๆ ทีนี้ราคาของการลงทุนความเสี่ยงสูงจะขึ้นหรือลงนั้น มาจากการที่ผู้เล่นเดินผ่านหรือว่าเดินตกช่อง Hot News นั่นเอง ผู้เล่นจะต้องเปิดการ์ดซึ่งมีผลกระทบต่อทุกคนบนกระดาน การ์ด Hot News จะบอกเรื่องภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนต่างๆ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่อยู่บนการ์ดความเสี่ยงสูง เมื่อเราเปิดการ์ดแล้วให้เอาการ์ดไปวางบนกระดานประกาศข่าว เพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นทราบว่าตอนนี้ราคาหุ้น เงินดิจิตอลทอง ปรับราคาสูงหรือลดยังไงบ้าง และมีสถานการณ์บ้านเมืองอะไรเกิดขึ้น บนกระดานจะมีจุดที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเดินผ่านหรือว่าเดินตก นายธนาคารจะประกาศภาวะเงินเฟ้อ แล้วก็เอาการ์ดเงินเฟ้อมาวางบนกระดานประกาศข่าว โดยที่เงินเดือนของผู้เล่นจะเพิ่มขึ้นและราคาในการ์ดได้หรือเสียจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงินเฟ้อจนจบเกม สามารถดูราคาที่บวกเงินเฟ้อได้ตามช่องด้านล่าง ในช่วงท้ายของเกม ผู้เล่นที่มาถึงเส้นชัยก่อน จะได้รับเงินโบนัสตามลำดับ จะมีสี่อันดับ ผู้เล่นคนที่เข้ามาเป็นที่ห้าก็จะไม่ได้รับโบนัสนั่นเองครับผม และเมื่อผู้เล่นคนไหนถึงเส้นชัยแล้วให้ทำการขายการ์ดลงทุนทั้งหมดที่ตัวเองได้ซื้อไว้ให้แก่ธนาคาร และคำนวณเงินของตัวเองทั้งหมดเขียนลงในใบบันทึกรายรับรายจ่าย การหาผู้ชนะจะมีอยู่สามกรณี กรณีที่หนึ่ง มีผู้เล่นทำได้ตามเป้าหมายบนการ์ดอาชีพของตนเองเพียงคนเดียว คนอื่นไม่สามารถทำได้ อันนี้จะถือว่าผู้เล่นคนนั้นชนะทันที กรณีที่สอง ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นคนอื่นๆทำได้ตามเป้าหมายเหมือนกัน เราจะต้องมาคำนวณเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เกินมาจากเป้าหมายมากที่สุด โดยให้ผู้เล่นทุกคนเอาเงินที่เกินมาจากเป้าหมายหารด้วยเงินตามเป้าหมายบนการ์ดและคูณด้วยหนึ่งร้อย จะได้เปอร์เซ็นต์ของเงินที่เกินมาจากเป้าหมายนั่นเอง กรณีที่สาม ไม่มีผู้เล่นคนไหนทำได้ตามเป้าหมายบนการ์ดอาชีพเลย ให้ผู้เล่นนำเงินที่มีหารด้วยเงินตามเป้าหมายบนการ์ดและคูณด้วยหนึ่งร้อย ผู้เล่นที่มีเงินที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วใกล้เคียงกับเป้าหมายมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ เป็นไงครับผู้เล่นไม่ยากเท่าไหร่เลย แถมยังได้ความรู้เรื่องการลงทุนอีกด้วย ถ้าหากสงสัยหรือว่างงสามารถอ่านคู่มือที่ใส่มาในกล่องได้เลยนะครับ ขอให้ผู้เล่นทุกคนเล่นอย่างสนุกนะครับ